มาครับ ร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์ครับผม เอ่อวันนี้เรามี wave ร้อยยี่สิบห้าครับ นะ ตัวปีดตัวปีด ใครตามหาอยู่ก็มาดูได้นะครับ ผมปล่อยตามนี้เลยนะครับ ตามสภาพเลยนะ รถคันนี้ภาษีอ่าหกสี่นะครับ ตุลา ตุลาหกสี่ ยังไม่ขาดนะครับภาษี สภาพตามคลิปนะครับ ล้อมันเป็นล้ออาร์กอนนะครับ ล้ออาร์กอน อาร์กอนนะครับ อาร์กอนโมลาด ใครดูเป็นอะไรยังไงก็ดูเอานะครับ ผมไม่รู้นะ ผมดูไม่เป็น โดยรวมประมาณนี้นะครับ มาฟังเครื่อง ติดแล้วนะครับ ไม่ควันนะครับ ไม่ควัน สนใจมาดูรถได้นะครับ อ่ารถอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับ ตรงวัดบางพลีใหญ่กลางนะครับนะ สนใจก็ปักหมุดมาครับ โทรมาก่อนนะครับ ก่อนจะเข้ามา ศูนย์หกสามเก้าหกสามสองหกศูนย์เจ็ด ตามนี้เลยครับ เหมาะกับสายปั้นครับคันนี้ ราคาเล้าๆไปเลย เอ่อ เปิดสัก คันนี้ผมขอเปิด หนึ่งเจ็ดห้า แล้วกันครับ อ่ะ หนึ่งเจ็ดห้า ภาษีเต็มครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ สนใจมาดูรถครับ ชอบใจเอาไป ไม่ชอบใจก็ตามนั้นครับ ถือว่าได้มาดูมาชมกัน โอเคครับผม ขอบคุณครับ